ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระชัยวัฒน์ ที่ถือว่าเก่าถือว่ามีอายุมาให้ชมกัน ซึ่งวันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องของการตรวจสแกนเนื้อโลหะเนี่ย น่าสนใจแล้วก็เป็นข้อมูลที่ ผมว่าน่าจะ ยังไม่มีใครพูดถึงยัง ไม่มีใครนำมาให้เราได้รู้กัน ครับอยากให้ลองติดตามดู เพียงแต่ว่าองค์นี้เนี่ย พระมีขนาดเล็ก นะครับบางคนก็บอกว่า เป็นพระชัยวัฒน์หัวไม้ขีด ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าบางตำราเนี่ยก็มีพูดกันถึงว่าเป็น พระที่ทำยุคเดียวกับ พระกริ่งปวเรศแต่ว่าก็ บางท่านก็ไปพูดถึงว่าเป็นของพระ สังฆราชแพรเป็นผู้สร้าง นะครับแต่ว่าที่ดู มีรายละเอียดเยอะหน่อยใน ข้อมูลที่น่าสนใจก็ น่าจะเรื่องของการที่บอกว่าเป็นพระที่สร้างพร้อมกับ พระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่4ครับเมื่อสร้างพระองค์ใหญ่เนี่ยก็ มีการสร้างพระองค์เล็กแบบนี้เพื่อแจกจ่ายให้กับเจ้านายแล้วก็ข้าราชการ ซึ่งถ้าเป็น พระที่ทำ แจกเจ้านายเนี่ยจะสังเกตได้ว่าที่ฐาน ด้านล่างเนี่ยจะมีการบุมีการหุ้มทองคำมีการหุ้มนาคมีการหุ้มเงิน แต่ว่าถ้าแจก ข้าราชการ ด้านล่างก็จะมีอักขระ มะอุอะอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ด้านล่างจะมีอักขระ3ตัว มะอุอะ มาจากยันอริยสัจหรือบางคนก็เรียกว่ายัน5ยอด แต่ว่าตรงนี้ก็ย่อลงมาเหลือ3ตัว อันนี้ผมสันนิษฐานผมเข้าใจแบบนี้นะครับว่าถ้าแจกเจ้านายเนี่ยก็จะ บุทองคำบุเงินบุนาคที่ฐาน แต่ว่าถ้าทำแจกข้าราชการ ก็จะใช้วิธีการ มีอักขระที่ด้านล่าง ซึ่งอักขระแบบนี้ไม่ได้ปั๊มนะครับจะ ใช้ การทำตั้งแต่ตอนที่เป็นหุ่นเทียน แล้วก็ต่อก้านชนวนต้องต่อแอบๆเพื่อไม่ให้เนื้อที่ปริ้นมา ทับกับตัวอักขระตัวนี้ คือถ้าเราดูจาก ลักษณะกายภาพลักษณะภายนอกเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของ การผุกร่อนเราเห็นสีแดงๆสีน้ำหมากสีส้มๆ นะครับอยู่ที่ ผิวพระแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วคืออะไรคือสนิม นะครับคือสนิมที่ผิวพระต้องบอกว่าพระองค์นี้มีอายุ เดี๋ยวเราไปติดตาม ในส่วนของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็ไปดูเรื่องของผลสแกนธาตุโลหะที่ต้องบอกว่าน่าสนใจพระมีตะเข็บด้านข้าง เป็นการ สร้างแบบใช้แม่พิมพ์2ชิ้นประกบแน่นอน เดี๋ยวผมให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ นะครับด้านข้างจะเห็นรอยตะเข็บ ชัดเจน คือบางตำราก็บอกว่าองค์นี้เนี่ยสร้าง โดยช่าง10หมู่แกะพิมพ์ ราวปี 2392 บางท่านก็บอกว่าอยู่ที่ 2404 นะครับไม่ว่าจะตำราไหนเนี่ยก็พระมีอายุ ต้องมี160ปี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามนั้นจริงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่า ความแตกต่างของโลหะที่ใช้ความพิเศษของโลหะที่ใช้ในการสร้างพระที่พูดกันว่าเป็นพระที่มีอายุเป็น160ปีเนี่ย มีอะไรน่าสนใจ นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าเรื่องของการสแกน เนื้อโลหะเนี่ยอยากให้ติดตามเพราะว่า มีความพิเศษ แล้ว เรื่องของการสแกนเป็นตัวบอกถึงความพิเศษของพระองค์นี้ได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราไปติดตามที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วดูผลการสแกนเนื้อโลหะกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง พระชัยวัฒน์องค์เล็ก ที่ผมให้ดูวันนี้เนี่ย ก็ขนาด เล็กเลยนะครับขนาดจิ๋วเลย ต้องบอกว่าแบบนี้เนี่ยถ้า เลี่ยมให้สุภาพสตรีให้เด็กเนี่ยต้องบอกว่าโอ้น่ารักมากๆนะครับ คือ พระมีอายุขนาดนี้แต่ว่า เราถูกปฏิเสธมา เราถูก สอนถูกให้เรียนรู้การสะสม แบบ จะใช้คำว่าผิดวิธีก็ไม่เชิงเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่มีเทคโนโลยี เราเชื่อแต่คำคนมากไปนิดนึง เราเลยมองข้ามพระแบบนี้ครับ พระชัยวัฒน์องค์นี้เนี่ยถ้าเราดูภายนอกเราดูกายภาพก่อน เมื่อมองผ่านกล้องกำลังขยายสูง สิ่งที่เห็นได้ชัดเจน มากๆคือเรื่องของสนิมที่ผิวพระ สีส้มๆแดงๆแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ทาอะไรนะครับผม เช็ดล้างมาระดับหนึ่งนะครับทำความสะอาด คราบเบื้องต้นที่จับอยู่ที่ผิวพระเพื่อต้องการที่จะขยายให้ ท่านที่ดูคลิปนี้เห็นกัน ชัดๆนะครับก็มีการเช็ดการ ถูนิดหน่อยนะครับเอาคราบออกไปเพียงแต่ว่าคราบสนิมพวกนี้ยังอยู่เราดูด้วยกล้อง 10x เราอาจจะไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรมากมายนะครับอาจจะเป็นคราบแดงๆ แต่พอเรามาขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ย เราเห็นความ ผุกร่อน เห็นไหมครับเห็นความผุกร่อนที่เกิดขึ้นไหมครับเห็นความไม่เรียบเห็นความเหนอะหนะที่ผิวพระแบบนี้ไหมครับ อันนี้คือเกิดจาก ความ เหี่ยวย่นของโลหะเกิดจากกาลเวลาเกิดจากอายุพระสร้างสรรค์ให้เป็นแบบนี้ คือเนื้อเนี่ย ดูจากภายนอกก็คือกลับดำที่ไม่ได้เป็นการลมดำ นะครับพระเนื้อทองผสมก็ดี นะครับ เนื้ออื่นๆก็ดีที่มีการลมดำ ก็จะอีกเป็นอีกประเภทหนึ่งเพียงแต่ว่าองค์นี้ไม่ได้เป็นการลมดำ อันนี้คือเนื้อพระจริงๆคือกลับดำและ พระระดับอายุ160กว่าปี ความพิเศษของ มวลสารที่ใช้เดี๋ยวเราค่อยติดตามกันตอนนี้ให้ดูกายภาพก่อนว่าความเหี่ยวย่นที่เรามองผ่านกล้องกำลังขยายสูงเรามองผ่านกล้องที่ขยายมากๆองค์นี้ถามว่ามีการขัดไหมก็มีการขัดถูถ้าเราดูจากที่วงแขนนะครับเราดูที่วงแขนเนี่ยก็ขัดถูเดิม ไม่เหมือนกับการขัดณปัจจุบันขัดณปัจจุบันถึงแม้ว่าจะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียด แต่ว่าเมื่อเรามองผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นเส้นขนแมวที่ มองออกว่ามันคือการขัดด้วยกระดาษทรายมา แต่เนี่ยครับพอเราขยายเห็นแบบนี้เนี่ยเราเส้นเสี้ยนที่เราเห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่ร่องรอยของกระดาษทราย เห็นไหมครับถ้าดูที่ วงแขนจริงๆเราจะเห็นลักษณะเป็นเหมือนตะข่ายเป็นเหมือนดูเส้นใยของ ใบไม้อยู่ที่ผิวเห็นไหมครับ พระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่4เนี่ยมีการพูดถึงว่ามีทั้งพิมพ์ มารวิชัยมีพิมพ์สมาธิแบบนี้ เนี่ยที่วงแขนเนี่ยจะดูดีดูสวยมากเลยถ้าเราดูตรงนี้เพียงแต่ว่า ก็ กล้องผมขยายได้เท่านี้นะครับจริงๆมีกล้องที่ขยายได้มากกว่านี้อีกน่าจะเห็นอะไรได้ดีกว่านี้ คืออยากจะบอกให้ เห็นในเรื่องของความ มีอายุความเก่า ผมทำคลิปหลวงพ่อเงินไว้หลายคลิป ก็ยังพูดได้เลยว่า พระชัยวัฒน์องค์นี้เนี่ยเก่ากว่า เดี๋ยวผมไปดูข้างหลังนิดนึงนะครับก็พระมีขนาดเล็กก็ดูยากนิดนึง เราเห็นสนิมเราเห็นความ ผุกร่อนที่ผิวพระเราเห็นความ ไม่เรียบรอยเหนอะหนะเหนอะหนะแบบนี้ ดูดีครับ นะดูความเหี่ยวย่นแบบนี้ ดูดีสวยงามเป็นธรรมชาติ คือผมก็แนะนำนะครับว่า เรา ดูธรรมชาติก่อนเราดู เปรียบเทียบกับก้อนหินก้อนลูกรังเราเปรียบเทียบจากตะปูเก่าๆที่เกิดสนิมเราหยิบแบบนั้นมาดูมาส่องครับ เราจะเห็น ลักษณะทางกายภาพเราเห็นลักษณะภายนอกเนี่ยที่มีความเหมือนมีความคล้ายคลึงกับแบบนี้ ความไม่เรียบที่ผมพูดร่องรอยเหนอะหนะที่ผมพูดสีเข้มสีอ่อนสีน้ำหมากสีส้มอมน้ำตาลแบบนี้ที่ผมพูดท่านลองไปเปรียบเทียบกับ ลักษณะอย่างที่ผมว่า ผมทำคลิปไว้ที่เอาก้อนลูกรังมาดูที่ผิวเนี่ย จะคล้ายๆกับแบบนี้เลยครับ ของเก่าของธรรมชาติสร้างสรรค์มาเรามาดูแล้วเอามาเปรียบเทียบกับพระที่เราสะสม พระชัยวัฒน์องค์นี้เนี่ยผมไปตรวจด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เครื่องที่ได้ชื่อว่ามีความทันสมัยเนี่ย ก็พบ โลหะที่ แปลก นะครับมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันก็คือมีทองแดง 79.35 มีพลวง 20.26 หลักๆมี2ตัวนะครับทองแดงกับพลวง ก็ทองแดงเกือบ80พลวง20นะครับ80 20พูดแบบนั้น แล้วอย่างอื่นที่เจอมีทองคำ 0.03 มีทองคำขาว 0.046 มีเงิน 0.012 มีสังกะสี 0.04 มีนิกเกิล 0.047 มีดีบุก 0.016 มีอินเดียม 0.012 มีแคดเมียม 0.016 มีตะกั่ว 0.06 มีเหล็ก 0.044 มีอิริเดียม 0.022 มีออสเมียม 0.044 คือ ถ้า เรามองว่าเป็นพระ เนื้อสำริด เราก็พูดได้นะครับมีทองคำถึงปริมาณจะไม่มากแต่ว่าก็เข้าข่ายเพราะว่ามีทองคำมีเงินมีทองคำขาวแบบนี้เข้าข่าย แล้วพระเนื้อพระเนี่ยมีสังกะสีน้อยมากนั่นหมายความว่าไม่ได้ใช้ทองเหลือง มา สร้างพระ นะครับการที่ไม่ได้ใช้ทองเหลืองใช้ทองแดงแล้วมีโลหะอย่างอื่นปนเนี่ยเบื้องต้นแบบนี้ก็ต้องถือว่ามีความพิเศษแล้วการที่มีพลวง 20% นะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วเพราะว่า เรื่องของพระเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยที่ใช้ทองแดงกับพลวงมาสร้างพระเนี่ย ที่โด่งดังก็มีปิดตาหลวงพ่อทับ วัดอนง ปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองใช่ไหมครับที่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย พูดเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุที่ใช้ทองแดงใช้ พลวงมีการหุงแร่ย่างแร่เพื่อ เอาพวกโลหะอื่นๆมีพวกขี้ตะกันอะไร สิ่งปนเปื้อนพวกนั้นเนี่ยออกไป ก็ทำได้ยาก แต่ว่าองค์นี้เนี่ยถ้าบอกว่าจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ ก็พูดได้นะครับเพราะว่าทองแดงกับพลวง เพราะฉะนั้น การที่สแกนเจอแบบนี้มีสนิมขึ้นแบบนี้เราเห็นผิวพรรณเราเห็นสีสันวรรณะแบบนี้ ต้องบอกว่าพระมีอายุครับ ใครที่เก็บอยู่สบายใจได้เลยนะครับผมมองแบบนี้เพราะว่าการสแกนเนื้อโลหะแล้วเห็นแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าสบายใจได้เลย พระเก่าพระมีอายุแน่นอน ส่วนเรื่องของการสงวนราคาค่างวดของการบูชาเปลี่ยนมืออันนั้นไปว่ากันอีกที เพียงแต่ว่า ผมนำเสนอข้อมูลที่จะบอกว่าถ้า ท่านมีพระชัยวัฒน์หัวไม้ขีดที่มีลักษณะกายภาพคล้ายๆกับในคลิป แล้วถ้าเกิดท่านไป ตรวจสแกนเนื้อโลหะแล้วมีแร่ธาตุอย่างที่ผมว่า มั่นใจได้เลยครับว่าเป็นพระเก่า เพราะว่าโอกาสที่ ยุคนี้จะมาสร้างทองแดงกับพลวงแล้วเกิดสนิมเกิด ร่องรอยแบบนี้ เป็นไปไม่ได้เลยครับต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลย ก็ ลอง หาข้อมูลหรือว่าหาหลักการมาหักล้างสิ่งที่ผมพูดก็ได้นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมัน ไม่ เข้าท่าตรงจุดไหนนะครับ ก็สำหรับผมผมยินดีนะครับถ้า มีข้อมูลที่ดีที่เป็นประโยชน์หรือจะทำให้ท่านอื่นๆได้ทราบ ก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปได้เลย เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผม นำ ข้อมูลของการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยมาเปิดเผยมาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูกัน คือเมื่อก่อนเนี่ยหยิบพระที่มีวรรณะดำๆแบบนี้เนี่ยเราก็พูดแล้วครับว่าเป็น เนื้อนวะ บางคนก็บอกว่าเป็นพระเนื้อชินบางคนก็บอกว่าเป็นเนื้อสำริด คืออย่างที่ผม ให้ แง่คิดไว้หลายๆครั้งแล้วว่าวันนี้ถ้าจะพูดว่าเนื้อสำริดต้องบอกแล้วสำริดอะไรนะครับสำริดมีหลายตัวเราสแกนเราเจออะไร คือ วันนี้จะพูดกันลอยๆว่าเป็นเนื้อสำริดเป็นเนื้อชิน เป็นพระเนื้อเงินอะไรแบบนั้นมันข้อมูลมันต้องดีกว่าเมื่อก่อน นะครับมันต้องชัดเจนแล้วว่าวันนี้มีอะไร คือสำริดเนี่ย ควรจะมีเปอร์เซ็นต์ทองคำ เพราะฉะนั้นทองคำที่เจอในเนื้อพระมีเท่าไหร่ มีเปอร์เซ็นต์ระดับไหน ครับต้องมีข้อมูลแบบนั้นแล้วนะครับสำหรับพระที่มีอายุมีราคา ผมให้ดูที่ ร่องรอยการ ตะไบที่ก้านชนวน นะครับพระเก่าเมื่อเราดูที่รอยตะไบเนี่ยเราจะเห็นลักษณะ เป็นเส้นเป็นเสี้ยนขวางไปขวางมาเหมือนเราดูผ่านกล้องจุลทรรศน์เลย ครับแล้วเราดูในร่องยัน ในร่องยันเห็นไหมครับ มาอุอาที่ผมว่าเราเห็นความเหี่ยวในร่องยัน แบบนี้ทำกันลำบากครับถ้าพูดถึงทำปลอมทำเก๊แล้วพระองค์เล็กทำยากครับ ทำยากมากๆ คือด้วยเนื้อที่สแกนออกมาเนี่ยเราเห็นแบบนั้นเราก็พูดได้แล้วครับว่าไม่ใช่พระตลาดไม่ใช่พระในยุคปัจจุบันอยู่แล้ว นะครับข้อมูลแบบนี้น่าจะเพียงพอ ผมดู ใน Google นะครับ ตั้งแต่ปี 55 มั้งครับที่มีการหา พระชัยวัฒน์แบบนี้กันจัดๆเลย แต่ก็ ตอนนี้ก็ใครที่มีนะก็บูชาได้สบายใจได้เลย เพราะว่า ด้วยมวลสารที่ใช้ด้วยเนื้อโลหะที่ใช้เนี่ย พิเศษ พระมีอายุเป็น160 100เกือบ170 ปีนะครับสบายใจได้เลย คือผลที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยจะบอกว่าเป็น พระเนื้อนวะ ก็พูดได้ ครับจะพูดว่าเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ก็พูดได้ นะเพราะว่ามีทองคำมีทองคำขาวมีเงิน มีพลวง แล้วเป็นพระที่ผิวกลับแล้ว นะครับสีดำสนิทแล้ว สวยงาม คือถ้านิมนต์ท่านอยู่ใน ตลับทองนี่ต้องบอกว่าโอ้โหสวยจริงๆนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยเพราะว่าองค์พระสี ดำสนิท พออยู่ใน กรอบทองเนี่ยมัน สวยจริงๆครับ อันนี้เป็นความชอบของผมส่วนตัวอันนี้นอกเรื่องนิดนึง นะครับดูความเหนอะหนะดูความเหี่ยวที่ผิวพระดูร่องรอยแบบนี้ คือ ไม่รู้จะ ใช้คำไหนแล้วครับมัน คือต้องบอกว่า นำพระไปสแกนโอ้โหหลายสิบองค์มากๆแล้ว ไม่ได้เจอแบบนี้ ครับเจอ ร่องรอยการ ผุกร่อนที่ผิวพระแบบนี้ นะครับแล้วก็ไปสแกนเจอโลหะแบบนี้ต้องบอกว่า สุดยอด ไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วครับ คือใครมีนี่แขวนบูชาได้เลยครับ ขึ้นคอสบายใจเลย เก่า พระเก่าเป็นร้อยปี ไม่ต้องถามแล้วครับว่าแท้ไหม ส่วนข้อมูลนะครับลองเซิร์ชใน Google เพิ่มเติมนะครับพระชัยวัฒน์ พระประจำรัชกาลที่4คือถ้าโชคดีที่ใครมีที่ยัง มีบุทองอยู่ที่ก้นด้านล่างนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับผมมองว่านั้นคือพระที่ แจกเจ้านาย แต่ว่า ถ้าไม่มีอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยแบบนี้ก็ พอใจแล้วครับ นะครับมียันกำกับนี่ก็ต้องถือว่ามีความพิเศษแล้ว นะครับผมเองชอบสนิมในวงแขนนี่มากๆ ก็ยัง พยายามหาดูอยู่นะครับสำหรับพิมพ์มารวิชัยผมไม่มีผมมีแต่ พิมพ์ที่เป็นปางสมาธิแบบนี้ คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นรอยสังกติพาดนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ มีตำหนินิดนึง ให้ดูตรงไหนดูก็ดูดีครับดูความเหี่ยวย่นตรงนี้ นะครับหา มาบูชากันนะครับถ้าสมมติราคายังไม่แพงเนี่ยโหรีบคว้าเลยครับ พอเรามาสแกนแบบนี้เราเห็นเนื้อพระเนี่ย โอ้มันแท้มันใช่อยู่แล้วครับ บูชาพระเก่าพระได้อายุแบบนี้ สบายใจแน่นอนอยู่แล้วครับ หามา ไว้กันได้เลย รู้ก่อนสะสมก่อน นะครับดู โอ้สวยจริงๆก็ลากันไปด้วยภาพนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบารมีหลวงปู่ท่าน คุ้มครองให้ ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ